สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรของเรานะท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมครับ ก็งวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมทั้งร้อยทั้ง10แล้วก็หน่วยนะดับนะครับ ผ่านหมดยกเว้นหน่วยที่เราหลุดเพราะว่า สูตรดับหน่วยเราผิดนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ก็เนี่ยครับสูตรที่ 4เพิ่งหลุดงวดแรกท่านผู้ชมนะก็เลยทำให้เรา งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลุดเพราะว่าหลักหน่วยเราหลุดนะท่านผู้ชมนะก็เรามาดูกันนะครับว่า งวดนี้จะดับตัวไหนนะหลุดแล้วเขาจะหลุดซ้ำไหมนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะเพราะมันไปชนกับดับบนของผมด้วยงวดนี้นะครับ ก็มั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่นะ <coughs> สูตรแรกนะท่านผู้ชมร้อยบนบวก2สูตรที่2นะครับแสนบวกร้อยบนบวกหน่วยล่างบวก7สูตรที่3ร้อยบนคูณ2บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับ สูตรที่4แสน บวกหมื่นบวกพันบวกร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบน บวก10ล่างและก็บวกหน่วยล่างนะครับ ก็ทั้งหมด4สูตรนะท่านผู้ชมนะส่วนสูตรที่หลุด <coughs> ผมก็ไม่ได้เอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ชมนะหวังว่าท่านคงจะมีสูตรอยู่ก็เดินดีอยู่นะท่านผู้ชมนะสูตรที่เขาหลุดก่อนหน้าเนี่ย ก็กลับมาเดินต่อหมดแล้วนะท่านผู้ชม ก็แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอามาลงให้ชมนะท่านใดที่จดสูตรไว้ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสถิติกันเลยนะท่านผู้ชมผมใช้งวดที่ออก472นะ มาเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สถิติดับหน่วยบนทั้ง4สูตรกันเลยนะท่านผู้ชมนะ จริงๆนะสูตร4สูตรนี้ก็เดินดีนะดับเอาอยู่เกือบทุกงวดท่านผู้ชมเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาเรามาดูกันเลยครับ หลุด หน่วยบนงวดที่ผ่านมานี่แหละท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆเลยท่านผู้ชม แค่งวดไอ้สูตรเดียวแค่นั้นเองนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับเรามาดูกันนะครับงวดที่ผ่านมานะ <coughs> เรามาดูงวดวันที่16 กรกฎาคมนะท่านผู้ชมนะออก3 3 6 3 3 6นะครับ ก็สูตร ดับหน่วยสูตร1ดับ7สูตร2ดับ5สูตร3ดับ2แล้วก็สูตร4ดับ6เนี่ยครับสูตรที่หลุดก็คือสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะท่านผู้ชมดับ หน่วยดับ7ผ่านนะครับสูตรที่2ดับ5ผ่าน สูตรที่3ดับ2ผ่านแล้วก็สูตรที่4ดับ6เนี่ยท่านผู้ชมหลุด เนี่ยครับ หลุดงวดแรกนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวใส่ สีนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่1สิงหาคมนะท่านผู้ชมนะครับ สูตรร้อยบนบวก2ร้อยบนก็คือ3 3บวก2คงที่นะครับ3บวก2ก็ได้5นะ สูตรแรกดับ5ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอใส่สีงวดก่อนหน้าก่อน สูตรแรกดับ5นะท่านผู้ชมสูตรที่2ใช้แสนบวกร้อยบน บวกหน่วยล่างแล้วก็บวก7แสนก็คือ3ร้อยบน ก็คือ3หน่วยล่างคือ1แล้วก็บวก7คงที่1บวก7ได้8 3บวก3ได้6 6บวก8ได้14นะเพราะฉะนั้นเอา4ตัวท้ายนะครับดับสูตร2ดับ4ทีนี้สูตร3นะครับใช้ร้อยบนคูณ2บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างร้อยบนคูณ2ร้อยบนก็คือ3 3 2เป็น6บวกหน่วยบนก็คือ6บวกหน่วยล่างก็คือ1 6บวก1ได้7อันนี้ก็ได้6นะครับ6บวก7 6บวก1ได้7อันนี้ก็ได้6 6บวก7ได้13นะ ดับ <coughs> 3นะครับ หน่วยบนสูตร3ดับ3ทีนี้เรามาดูสูตรที่4ท่านผู้ชม แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยแล้วก็10ล่างหน่วยล่างนะครับท่านผู้ชมแสนก็คือ3หมื่นก็คือ6พันก็คือ7ร้อยก็คือ3 10ก็คือ3หน่วยก็คือ6 10ล่างก็คือ2นะครับหน่วยล่างก็คือ1นะครับ2บวก1ได้3 3บวก6ได้9 7บวก3ได้0 3บวก6ได้9นะครับ9บวก9ได้8 8บวก3ได้1เพราะฉะนั้นดับ หน่วยบนสูตร4ดับ1หลุดนะท่านผู้ชมหลุดแล้วผมเชื่อว่าไม่หลุดซ้ำเพราะอะไรผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมสูตรนี้นะ เนื่องจากดับบนผมงวดนี้นี่ดับ1นะท่านผู้ชม ดับ1นี่สูตรหลักของผมนี่ เกิน 50% ดับ1 1นี่ผมจึงให้ดับขาดบนสำหรับสูตรของผมเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ ท่านใดที่มีสูตรเด่นเป็นเลข1ก็ ใช้ด้วยความระมัดระวังนิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่าดับขาดเลยนะท่านผู้ชมงวดนี้นะ1 1ดับบนสูตรของผมนะผมย้ำว่าเป็นสูตรของผมนะทั้งดับระยะยาวแล้วก็ดับทั่วๆไปนะท่านผู้ชมนะดับรองที่ผิด1งวด2งวดก็มี3งวดก็มีและที่ยังไม่หลุดดับบนที่ผมใช้ประจำหลักๆเนี่ย ดับ1หลายสูตรเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจึงให้1นี่ดับขาดบนเลยงวดนี้สำหรับสูตรของผมนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าชนกับของท่านท่านก็ขอให้เลือกเด่นนะท่านผู้ชมนะถ้าชนเด่นนะแต่ว่าขอให้ระวังนิดนึงเพราะว่าของผมมันดับขาดเลยนะ <coughs> ไม่เด่นเลยพูดง่ายๆก็คือ1เนี่ยครับ <coughs> แต่ก็มีนะแต่ว่าสู้ดับไม่ได้ถ้าผมดับเยอะกว่าเยอะเยอะเลยท่านผู้ชมเกิน 50% นะสำหรับดับขาดบน1ของผมเพราะฉะนั้นก็ ดับหน่วยบน4สูตรสูตรที่4เนี่ยผิดแล้วไม่น่าผิดซ้ำนะ เพราะฉะนั้นนะสรุปดับหน่วยบน4สูตรสูตร1ดับ5สูตร2ดับ4สูตร3ดับ3 <coughs> สูตร4ดับ1ท่านผู้ชมดับ1 3 4 5 1 3 4 5จะดับเอาอยู่ไหมท่านผู้ชม นะ3ก็ชนเด่นนะท่านผู้ชมนะเด่นบนเยอะเลยแหละ3เนี่ยชนกับเด่นนะ เนี่ยครับ <coughs> เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมายังอยู่ไหม3เนี่ยแต่ก็เด่นมากเลยนะท่านผู้ชม2กับ3เนี่ยเด่นมากเลยนะ ก็มาอยู่หลักหน่วยนะ ดับ10ก็3นะท่านผู้ชมหรือว่าเขาจะไปอยู่หลักร้อยอีกท่านผู้ชม แต่ว่าหลักร้อยสูตรของผมก็ผมเน้นที่เลขคู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเขาจะเอาอยู่ไหมนะดับ1 3 4 5นะท่านผู้ชมนะ ก็หวังว่า ดับทั้ง4สูตรจะเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะขอให้ดับผ่านนะครับ ก็ แต่ถ้าชนกับ เด่นของท่านก็ขอให้เลือกเด่นไว้นะครับใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ หรือว่าจะเลือกนำไปใช้เป็นบางสูตรก็ได้นะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้องนำสูตรทั้งหมดไปใช้ทั้ง4สูตรนะท่านมั่นใจสูตรไหนชอบสูตรไหนก็ เลือกสูตรนั้นนำไปใช้เอานะครับ ก็นี่คือเป็นดับหน่วยบน4สูตรหลักงวดวันที่1สิงหาของเรานะท่านผู้ชมนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ